แต่ปรากฏมาหอยมาน้อยไม่มีหลักฐานอะไรสักอย่างมันไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเธอมีหลักฐานเธอหอบข้อมูลทั้งหมดเสร็จแล้วไปแจ้งความกองปราบแล้วกองปราบหรือไม่ก็คือ ดี เอส ไอ ค่ะถ้าเธอไม่ไว้ใจ ดี เอส ไอ เธอไปกองปราบกองปราบช่วงนี้ไว้ใจได้ สวัสดีค่ะ อีพวกประกันสังคมโคตรโกงชิบหายอีพวกประกันสังคมที่เข้ามาเป็นเป็นเป็นกรรมการเป็นบอร์ดเป็นอะไรอีพวกเสื้อส้มจัดเข้าทั้งนั้นแหละค่ะ อีพวกเออไอพวกเสื้อส้มจัดไปประกวดทั้งนั้นแหละ อีพวกเสื้อส้มจัดไปประกวดตั้งหลายคนครึ่งทีมของประกันสังคมเนี่ย ครึ่งทีมของบอร์ดประกันสังคมมาครึ่งทีมเนี่ยส่วนใหญ่สายส้มทั้งนั้นเลยมึงรู้ตัวไหม เออโอ้ยมึงมึงไม่ต้องไปตกเป็นเหยื่อของอี มึงไม่ต้องเป็น ไม่ต้องไปตกเป็นเป็นเหยื่อของอีบางบอนหรอก ไม่ต้องไปตกเป็นเหยื่อของอีบางบอน สิ่งที่อีบางบอนมันกำลังก่อวอร์ดขึ้นน่ะน่ะมันแค่จะโยนขี้ มันกำลังแค่จะโยนขี้แต่จริงๆเนี่ย โยนไปสึกไม่พ้นคอเพราะบอร์ดประกันสังคมส่วนใหญ่ส้มเนี่ยส่งประกวดไปมากกว่าครึ่งค่ะชนะเลือกตั้งมาคือเธอรู้ไหมบอร์ดประกันสังคมเนี่ยกรรมการประกันสังคมเนี่ย มันไม่ได้เกิดจากการคัดสรรอย่างเดียวมีการมีการสรรหาเข้าไปแล้ววิธีการสรรหาเนี่ยตอนสมัยอีส้มมันกำลังอาละวาดเนี่ยมันส่งคนของมันออกไปเนี่ยเต็มแพลตฟอร์มไปหมดเลยจ้ะเพราะฉะนั้นเนี่ยบอร์ดประกันสังคมส่วนใหญ่ส้มส่งประกวดมากกว่าครึ่ง ตรงไหนที่ดร.มัลลิกาพูดไม่จริงเอาปากกามาวงเลย ตรงไหนที่ดร.มัลลิกาพูดไม่จริงเอาปากกาไปวงเลยจ้ะ โอเคนะจ๊ะตามนั้นนะจ๊ะโอ้มึงไม่ต้องมานั่งก่อวอร์ดกันหรอกอีควายสตวงแหมพอใกล้เลือกตั้งทำท่าจะแพ้จะแพ้จะแพ้คะแนนเสือกนั่งสร้าง ช่างช่างช้างเป็นตัวปั้นน้ำเป็นเป็นเหยื่ออ่าชากสร้างน้ำเป็นตัวมึงมีหลักฐานหาอะไรมึงเอาไปที่ตำรวจกองปราบเลยค่ะ มีหลักฐานหาอะไรเนี่ยไปที่ตำรวจกองปราบเลย ตามนั้นนะคะด็อกเตอร์ถามอีกที ลบรอบที่สามมันจะมีมันจะป่วนเลือกตั้งแต่หลังจากนั้น มีโมโตบาบาบาอีกนะเหม็นจะกล้าเปิดก่อนไหมโอ้ยกูก็ไม่รู้หรอกค่ะพอดีกูไม่ใช่อีบุญลานีเนาะมึงมาถามกูในสิ่งที่กูไม่รู้ได้ยังไงกัน ค่ะมึงไปถามนู่นอีพลโทเนี่ยโสเจตาหนุนไป สวัสดีค่ะ จัดไปเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวนี้เก่งบิดเบือนสิ่งดร.มัลลิกาพูดไม่ตรง ดร.มัลลิกาพูดตรงไหนไม่ตรงเนี่ยมึงเอาปากกามาวงได้เลยค่ะวงบนหัวกระบาลกูนี่ เบียดเบียนพ่อมึงเนี่ยสิบอร์ดกับประกันสังคมมากกว่าครึ่งมึงไปถามอีคางยื่นสิอีคางยาวอีคนมีคอแต่ไม่มีคางอ่ะอีคางช้อนอีคางป้าอีคางทัพพีมึงไปถามมันเลยพวกมันทั้งนั้นเลยส่งประกวดบอร์ดประกันสังคมเข้าไปกว่าครึ่งเนี่ยพวกมันส่งประกวดทั้งนั้นแหละมึงก็ไปถามหามันสิว่ามีทุจริตมีคอร์รัปชันเนี่ยพวกมึงทั้งนั้นเลยมึงไปถามสิมึงไปถามมันก่อน การเข้าไปเป็นบอร์ดประกันสังคมเนี่ยไม่ได้มาจากการคัดคัดสรรอย่างเดียวนะสรรหาคัดสรรต่างๆจากและผ่านกระบวนการต่างๆเนี่ยมันขึ้นเริ่มต้นตั้งแต่การที่ใครเป็นคนเข้าไปประกวดแล้วใครเป็นคนสรรหามึงจำไม่ได้เหรอสสในสภาอีส้มทั้งงวงเลย ตรงทุกดอกค่ะจริงทุกประเด็นค่ะมึงเปิดประเด็นมาเนี่ยเพื่อที่จะตบประเด็นมึงคิดว่าคนอื่นเขาไม่โง่โง่นึกไงฮะนึกว่าคนอื่นเขาโง่หรือไงกูไม่ได้เข้าข้างพรรคการเมืองใดหรอกใครดอกใครแดกใครใครทุจริตใครใครอะไรคอร์รัปชันใครเนี่ยมึงอย่าไปเอาข้อมูลไปป้อนให้สรยุ้ยอย่างเดียวสรยุ้ยเนี่ยติดคุกมาแล้วกับกรณีที่เอาแก้วกาแฟเนี่ยวางบนบนโต๊ะเสร็จแล้วก็อ่านข่าวเก็บเงินเข้าตงตัวเองแล้วติดคุกไปสี่สี่ห้าปีลูกน้องเนี่ยมันยังไม่ออกจากคุกเลยเพราะฉะนั้นอันนั้นนะของจริงมึงเอาข้อมูลเนี่ยไปใส่ปากสรยุ้ยอย่างเดียวแต่ขณะเดียวกันมึงไม่เอาข้อมูลเนี่ยไปแจ้งความดำเนินคดีละอีควายอีต่อยหอย มึงก็เอาแค่ข้อมูลเนี่ยแหละที่มึงได้มาว่าอีประกันสังคมมันคอร์รัปชันมันทุจริตมันแดกนั่นแดกนี่มึงก็เอาไปแจ้งความสิอีควายมึงงอมืองอตีนอยู่หาพ่อมึงเหรออย่าทำตัวเป็นอีฟันจอบที่มีการเอาข้อมูลของสำนักข่าวอิสราไปอภิปรายอีนายกแพทองทวีจากนั้นปุ๊บปรากฏว่าไม่สามารถไม่แต่ปรากฏอภิปรายเสร็จลอกข้อมูลจากนักข่าวเอาไปอ่านอภิปรายเสร็จอภิปรายเสร็จปุ๊บปรากฏไม่เอาข้อมูลไปฟ้องศาล ไม่เอาข้อมูลไปฟ้องศาลโดยอ้างว่าฉันไม่ชอบศาลอีควายสตวง จัดไปเลยค่ะ ใครโกงเนี่ยมึงเอาไปแจ้งความกับดำเนินคดีค่ะมึงอย่าไปนั่งต่อยหอยอย่าไปนั่งโพสต์โซเชียลอย่าไปนั่งพูดบน ติ๊กต็อก อย่างเดียวมึงเอาไปแจ้งความดำเนินคดีค่ะอีควายสตวง มึงเอาไปแจ้งความดำเนินคดีสิคะมึงจะนั่งทำหานั่งทับหอยทำอะไรล่ะ มันทุจริตตรงไหนมึงก็ไปแจ้งความสิสสมึงเนี่ยมากกว่าใครเขาเนี่ยในสภาเนี่ยมึงก็ลงชื่อสิคะรัฐมนตรีคนไหนแดกรัฐมนตรีคนไหนคอร์รัปชันทุจริตรัฐมนตรีคนไหนมึงจะไปสนหน้าอินหน้าโพหาพ่อมึงเหรอมึงก็ลงชื่อแล้วเอาไปส่งปปจลงชื่อเสร็จแล้วก็เอา มึงรู้ไหมถ้าเกิดมึงลงชื่อขับรัฐมนตรีคนนั้นที่ทุจริตเนี่ยออกจากเนี่ยสภาเนี่ยไอคนนั้นจะไม่สามารถที่จะไปลงสมัครสสหรือไม่สามารถเป็นรัฐมนตรีได้อีกสามารถที่จะเอารัฐมนตรีคนนั้นไปติดคุกสามสิบปีมึงก็ลงชื่อสสในสภาของมึงซึ่งมีมากกว่าใครเพื่อนเนี่ยมึงทำไมไม่ลงชื่อละอีควายอีบางบอนมึงก็ลงชื่อเสร็จแล้วปุ๊บก็เอาจากนั้นปุ๊บยี่สิบวันเนี่ยปปชได้ชื่อจากมึงยี่สิบวันเนี่ยเขาก็สามารถสรุปสำนวนแล้วก็ส่งศาลสามารถฟันมันออกจากวงการการเมืองได้เลยทำไมมึงไม่ทำล่ะอีควายสตวง มึงก็ทำไปสิอีควายสตวง อีง่าว เขากระโดงเขากระโดเขากระดีเขากระด้ามึงอ่ะมึงก็ไปแจ้งความดำเนินคดีสิหลักฐานอยู่ที่ไหนใครไปโลภที่ดินวัดใครไปโลภที่ดินอะไรมึงก็ไปแจ้งความดำเนินคดีสิก็พวกมึงนั่งอยู่กันเต็มสภานั่งทับขลำหาหอกมึงเหรอ เก่งแล้วก็ฉลาดอยู่คนเดียวเด้อป้าก็ขอบใจที่ชมว่าป้าเนี่ยฉลาดขอบใจนะจ๊ะไหว้ตีนกูสิคะลูกมึงเกิดมาไม่เคยคนจะเจอคนฉลาดอย่างดร.มริกาก็กราบตีนกูสิ ทำไมฉันพูดแค่นี้สึกมาชมว่าฉันฉลาดแสดงว่าทั้งสภาของมึงไม่มีใครฉลาดเลยเหรอ แล้วจำไว้นะ น้องชายกับน้องชายของอีสเปซตัวหัวตั้งอ่ะโดนศาลพิพากษาติดคุกหกปีนั่นของจริงค่ะหน้าตาหล่อๆนามสกุลจึง ปรากฏติดคุกหกปีเพราะอะไรรู้ไหมเพราะไปจ่ายล็อบบี้โลภที่ดินเจ้าจ้าและขณะเดียวกันมึงรู้ไหมอีเจ๊สมแม่ของอีซิโปโตหัวตั้งอ่ะพร้อมกับครอบครัวของมันรวมทั้งเจ้าลัทธิของมึงอีสเปโตหัวตั้งอ่ะมันเนี่ยไปโกงที่ดินรัฐโดยการโกงที่ดินป่าสงวนแล้วก็โกงที่ดินที่สปกที่ไม่มีสิทธิ์ซื้อได้อ่ะเขาไม่ซื้อขายที่สปกกันอ่ะไปซื้อที่ดินสปกรวมพี่น้องผองเพื่อนทั้งหมดรวมทั้งแม่เจ๊สมมันน่ะรวมทั้งหมดหนึ่งหมื่นไร่มึงรู้หรือยังที่จังหวัดกาญจนบุรีและจังหวัดราชบุรีอ่ะ โอเคนะคะจบไปแล้วเนี่ยมึงเอาทัวร์มาลงบ้านกูมาหาพระแสงขอหอกอะไรเอาทัวร์มาลงทำไมจ๊ะทำไมรู้สึกว่าดร.มริกาพูดอยู่คนเดียวทำให้คะแนนพวกมึงหายไปหมดเหรอมึงก็เลยเอาทัวร์มาลงกูเหรอนี่ดูหน้านะคะนี่ชื่อดร.มริกาบุญมีตระกูลมหาสุขเป็นอินฟลูเอนเซอร์คนหนึ่งกูไม่ได้ลงเลือกตั้งไม่ได้เป็น หัวหน้าพรรคการเมืองใดไม่ได้เป็นโคตรพ่อโคตรแม่ใครและไม่ได้สนับสนุนพรรคการเมืองใดเลยกูไม่ใช่เป็นคู่ต่อกรของมึงค่ะอีส้มเน่าอีดำควาย กูไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรคการเมืองคู่แข่งของมึงค่ะอีตับเป็ด กูไม่ได้เชียร์พรรคการเมืองใดเลยค่ะอีตับเป็ด กูนั่งอยู่ตรงนี้แล้วมึงมาเข้ามาด่ากูเอารถทัวร์มาลงกูเพื่ออะไรคะอีตับเป็ดเพียงเพื่อว่ามึงจะปิดปากกูเพียงคนเดียวแล้วมึงจะได้คะแนนตีตื้นขึ้นน่ะเหรออีตับเป็ด โอ้ยปากสะทุนมากโอ้ย ปากอีไอบางบอนมึงเนี่ยไม่สะทุนเลยเนาะ ปากอีไอบางบอนหนึ่งหนึ่งสองของมึงไม่สะทุนเลยไม่จับไม่จ้วงไม่ล่วงละเมิดอะไรเลยไม่สะทุนเลยไม่สะทุนเลยเนาะตุ๋ย ถึงแม้ดร.มัลลิกาจับปากหมาแต่หน้าตาดีค่ะขอโทษนะคะถึงแม้แม่จะปากหมาแต่ขอโทษนะคะหน้าตาดีค่ะถึงจะปากหมาแต่หน้าตาดีค่ะ และถ้าเกิดอยากจะหน้าตาดีเหมือนกับดร.มัลลิกาขอโทษนะคะที่นี่เป็นสถานที่ร้านขายของค่ะเราไม่สนุกกับการที่จะต้องมานั่งฟาดกับใครละค่ะใครอยากจะได้สินค้าดร.มัลลิกานะคะอยากจะไฟกับดร.มัลลิกาต้องซื้อสินค้าดร.มัลลิกาก่อนอย่ามานั่งหลอกด่าฟรีอย่างมีเกียรติอย่ามานั่งฟังฟรีอย่างมีเกียรติและก็อย่ามานั่งนะคะลบหลู่นะคะฟังฟรีอย่างมีเกียรตินะคะอ้าวจัดไปเลยค่ะใครอยากจะได้อะไรนะคะอ่ะดร.มัลลิกาจะจัดให้ซิจัดให้ค่ะ จัดไปเลยค่ะทุกๆคนห้า สี่ สาม สอง หนึ่งจัดไปเลยค่ะ ดร.มัลลิกาจะขายของให้เลยนะคะไหนๆก็เข้ากันมาแล้ว จัดไปเลยค่ะที่นี่เป็นช็อปขายของของดร.มัลลิกาค่ะถ้าใครอยากจะนะคะปากหมาแต่หน้าตาไม่ดีต้องใช้สินค้าดร.มัลลิกาก่อนถึงจะหน้าตาดีนะคะ จัดไปที่อย่างแรกเลยนะคะแนะนำเลยนะคะตัวนี้ค่ะซึ่งจะเป็นตัว Dewy Blush ของดร.มัลลิกาดร.มัลลิกาจะแนะนำสองตัว Dewy Blush กับอีกอันนึงคือแป้งผ่องดร.มัลลิกาซึ่งตอนนี้อยู่ในราคา flash sale Dewy Blush ของดร.มัลลิกานะคะฟาดไปที่พวงแก้มฟาดไปที่พวงแก้มแล้วแก้มก็จะเป็นเลือดฝาดทันทีแนะนำสีศูนย์หนึ่งเบอร์สีนูดศูนย์หนึ่งนะคะแก้มจะเลือดฝาดทันทีเลยค่ะจัดไปเลยค่ะหน้าตาเป็นสิวเป็นฝ้าเป็นเสี้ยนเป็นหนองอย่างพวกมึงอ่ะมันจะไม่สวยสง่ามีราศีราคีจับตลอดอย่ามานั่งดูฟรีอย่างมีเกียรติอย่ามานั่งแดกไวน์ฟรีในสถานทูตอเมริกาและบอกข้อมูลความลับของประเทศชาติให้เขาฟังหมดเลยอย่างมึงสิคะ จัดไป